ชุดคิด tfr นะครับ ติดตั้งง่ายนะครับ นะครับ ผมจะกลึงปอกทำไว้ให้เสร็จเรียบร้อยนะครับ เอาไปก็ไปสวมกับแกนเดิมนะครับ ตัดวิธีการทำแบบละเอียดมีให้นะครับ ถอดแกนมาตัดแบบนี้นะครับ หลังจากตัดมาแล้วนะครับ แบบนี้นะครับ เอาอุปกรณ์ที่ผมให้ไปแบบนี้นะครับ สวมเข้าไปนะครับ สวมเลยครับ สวมเข้าไปเลยนะครับ แล้วเดี๋ยวเราเอาไปเชื่อมนะครับ เชื่อมนะครับ แบบนี้นะครับ นะครับ แกนแล้วเดี๋ยวเราประกอบเลย ตัวนี้นะครับ ผมจะกลึงขนาดไว้ให้แล้วนะครับ ใส่เข้าไปแบบนี้นะครับ แล้วเชื่อมเลยนะครับ แต้มเล็งให้ตรง เชื่อมเลยนะครับ แต้มก่อนนะครับ แต้มแค่จุดหนึ่งก่อนนะ เดี๋ยวเราจะเล็งให้ตรงอีกทีหนึ่ง ออกนะครับ ใส่แบบนี้ แต้มไว้ก่อนนะครับ เดี๋ยวประกอบมอเตอร์ ประกอบแกนเข้าไปนะครับ แล้วประกอบมอเตอร์ หลังจากนั้นเราตัดแกนนะครับ แล้วก็ใส่เข้าไปเลยครับ ประกอบนะครับ หลังจากต่อด้านบนเสร็จแล้วนะครับ เชื่อมแบบนี้นะครับ แล้วมาต่อด้านล่างนะครับ เอาด้านล่างมาต่อ แบบนี้ ย้อยล่างนะครับ เอาซุปเปอร์ลีนที่ผมให้ไปนะครับ เสียบเข้าไปแบบนี้นะครับ แล้วตัวนี้นะครับ ประกอบ ประกอบจริงเลยนะครับ ประกอบแบบนี้นะครับ อ่ะ เสียบให้หน่อยครับ เสียบเลยครับ
เข้าใจล่ะเธอจะไปที่ไหนล่ะเธอจะไป
แบบเสียบเลยฮะ
เรื่องของเธอไม่อยากให้เธอ
เสร็จขั้นตอนนะครับ โอเค ประกอบเลยครับ ง่ายนะครับ ชุดคิดมีมาให้ครบ อุปกรณ์มีให้ครบแบบนี้เลยนะครับ ชุดคิดประกอบนะฮะ และหลังจากนั้นเดี๋ยวเราก็เชื่อมตรงนี้ เป็นอันจบเสร็จพิธีนะครับ นะครับ ให้ดูนะครับ ตัวนี้เราก็ตัดตัดนะฮะ เดี๋ยวเราแต้มหน่อยนึงนะฮะ ซุปเปอร์ลีนนะครับ นะครับ วิธีการทำการวัดการทำอย่างอื่นแบบละเอียดมีให้นะครับ มีอีกคลิปอันนี้คือคร่าวๆนะฮะ ง่ายนะครับ ชุดคิดมีของให้ครบตามนี้นะครับ